เรามาแบ่งกัน 70-30 เรา 70 พี่เอาไป 30 พี่โอเคไหม
โอเค ก็ได้
ไม่ได้
พี่จอด
ไปไหนครับ
ไปลาดพร้าว80ค่ะเท่าไหร่คะ
ลาดพร้าว80โหมันไกลนะน้อง พี่เอา200แล้วกัน
โถพี่ทำไมมันแพงจังอะ
โอ้มันก็ราคานี้กันหมดแหละน้อง นี่จะไปไม่ไปเนี่ย
ไม่ไปอ่ะ
โอ้เสียเวลาทำมาหากินหมด
พี่ ดูคนนั้นสิ น่าสงสารจังเลยอ่ะ หนูว่า เราไปส่งเขาไหมอ่ะ
ทำไมถึงอยากไปส่งเขาล่ะ
ก็หนูเห็นเขาแล้วอ่ะ หนูนึกถึงตัวเองตอนที่เข้ามาหางานในกรุงเทพใหม่ๆอ่ะก็แบบนี้เลย
ได้สิ
น้อง จะไปไหนเหรอ
จะไปลาดพร้าว80ค่ะ
เฮ้ยขึ้นรถสิเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่ดีกว่าพี่หนูไม่มีปัญญาจ่ายค่ารถหรอก
ค่ารถเราไม่แพงแค่20 บาทเองเนาะ
จริงเหรอคะ
จริง
ขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะนี่ค่ะ20นี่ค่ะพี่
โชคดีนะน้อง รู้สึกดีจังเลยเนาะพี่ ที่ได้ช่วยคนอะ ไป กลับบ้านกันดีกว่า
ได้จ้ะ
อ้าวตามอ้าวแนทมาด้วยเหรอ เข้ามาก่อนสิ
ครับ มา
จะมาทำไมไม่บอกพี่ก่อนล่ะ
พี่ก๊อฟปะ
พี่ก๊อฟ น้องชายพี่มา
เอ้าตาม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดี
เนี่ยเนื้อแดดเดียวพ่อเอามาให้นะ พ่อบอกให้เอามาให้พี่ชิมดู อร่อยมากเลยนะ
พวกแกสองคนอะมาพอดีเลยนะพี่กำลังจะกินข้าวกันพอดีเลยอะ มาเอาเนื้อมาหนูไปทอดให้
ไปเร็วเข้ามาก่อน
หิวพอดีเลยพี่
พี่สะใภ้กินเนื้อค่ะ
เนื้อที่พ่อทำนี่ อร่อยกว่าตลาดอีกเนาะ
นี่ฝากบอกพ่อด้วยนะว่าทำอร่อยมากแล้วก็ฝากขอบคุณด้วยที่ทำมาให้
ถ้าชอบอ่ะก็กินเยอะๆนะเพราะต่อไปอ่ะคงไม่มีโอกาสได้กินแบบนี้อีกแล้วล่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรหรอ
ความจริงที่มาวันนี้ ก็จะมาคุยเรื่องนี้แหละ เออพี่ พ่อบอกว่าพ่อจะไม่ทำงานแล้วนะแล้วก็ จะไม่ไปทำงานต่อไปเลย
เพราะอะไรอ่ะ
จะเพราะอะไรได้ล่ะพี่ สุขภาพพ่ออะพี่เองก็รู้นี่ คนเริ่มแก่อะโรคภัยก็ถามหาขึ้นเรื่อยๆ อีกอย่าง พ่อก็อายุมากแล้วอะ แต่จริงๆแล้วพ่อจะไม่ทำงานก็ได้นี่ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเนาะ
โอ้โห พี่ว่าพูดง่ายเกินไปปะ ใช่ ทำงานอ่ะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยอย่างน้อยอ่ะก็ยังได้รายได้อ่ะ ยังสามารถช่วยลดภาระของเราได้ แล้วปีไหนถ้าได้เยอะอ่ะ ก็จะสามารถช่วยเราได้อีกทางหนึ่งอ่ะ แต่ตอนเนี้ยอยู่บ้านเฉยๆงานการก็ไม่ทำอ่ะ ก็มีเราสองคนอ่ะที่ต้องดูแลพ่อ ที่ผมมาในวันนี้ ก็อยากให้พี่อ่ะ ไปช่วยคุยกับพ่อให้หน่อย ให้พ่อไปทำงานเถอะนะ
แต่ พ่อก็อายุเยอะแล้วนะ แล้วตอนเนี้ยพ่อควรจะพักผ่อนได้แล้วอะ
อายุเยอะเหรอแค่60เองเนี่ยนะ ลุงแถวบ้าน70เขายังออกไปหางานทำอยู่เลย60เนี่ยไม่เยอะหรอกนะ ถ้าทำงานหนักไม่ได้ก็หางานเบาๆทำสิ พี่ก๊อฟบริษัทพี่อ่ะยังเปิดรับสมัครรปภหรือพนักงาน ทำความสะอาดอยู่ไหม ให้พ่อไปทำงานที่บริษัทพี่ละกัน
เออก็ได้นะ
ได้อะไรอะ ไม่ได้ คนอื่นเขาจะเลี้ยงดูพ่อแม่ไหมอะ อันนี้หนูไม่รู้นะ แต่พ่อเขาทำงานมาทั้งชีวิต เพื่อที่จะส่งพี่กับน้องเรียนให้จบ จนตอนนี้มีครอบครัวกันหมดแล้วอะ พ่อแม่ของเราอะ เราก็ต้องเลี้ยงสิ
ได้ ให้พ่ออยู่บ้านกับเราก็ได้นะ เออพี่ หลายปีมาเนี้ย พ่อทำงานเก็บเงินไว้ก็ไม่น้อยนะ อีกอย่าง พ่อก็มีลูกแค่เราสองคนอ่ะ เราจะแบ่งเงินยังไงดีล่ะ พี่อ่ะใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ส่วนเราสองคน อยู่บ้านนอกกับพ่อ เวลามีปัญหาอะไรมา ก็เราสองคนนี่แหละคอยเคลียร์ปัญหาตลอด อีกอย่าง พี่ก็ฐานะดีกว่าเราสองคนเยอะเลย เอางี้ไหม เรามาแบ่งกัน70-30เรา70พี่เอาไป30พี่โอเคไหม
โอเคก็ได้
ไม่ได้ เงินนั้นอะ พ่อเขาทำงานมาทั้งชีวิต มันคือเงินเก็บของพ่อกับแม่ แกมีสิทธิ์อะไรอะไปแบ่งเงินเก็บของท่านอะฮะ
พ่อกับแม่อายุมากโรคก็เยอะ จะจากพวกเราไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พูดแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลยนะ จะอยู่ทันใช้เงินหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าตายแล้ว เงินน่ะ จะแบ่งเร็วแบ่งช้าเดี๋ยวก็แบ่งอยู่ดี แบ่งเร็วขึ้นหน่อยจะเป็นอะไรไป ถ้าเกิดว่าไม่แบ่งอะนะ ก็อย่าโยนพ่อมาให้เราเลี้ยงดูดิ
ได้ ถ้าพวกแกไม่อยากเลี้ยงดูพ่อแม่นะ พวกเราสองคนเลี้ยงเอง ตอนเนี้ย ในสมองของพวกแกสองคนอะ ก็คงคิดแค่เรื่องเงินสินะ ลองคิดดูดีๆนะ พ่อแม่ลำบากเลี้ยงแกตั้งแต่เด็กอะ จนตอนนี้แกโต มีครอบครัวไปแล้วอะ แต่พ่อแม่ก็ยังลำบากอยู่เหมือนเดิม แล้วแบบเนี้ย พ่อแม่เขาจะมีลูกแบบเราทำไมอะ พ่ออะ สอนเราเสมอว่าต้องไม่โกง ต้องซื่อสัตย์เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อหามาได้อะ พ่อไม่เคยโกงใครมาเลย แต่กลับโดนลูกตัวเองแทงข้างหลังเนี่ยนะ ไม่ละอายแก่ใจบ้างเหรอ พ่อกับแม่ เลี้ยงดูเรายามเด็ก เราก็ควรจะเลี้ยงดูพ่อกับแม่ยามแก่ด้วยสิพวกแกลองคิดดูดีๆนะ ว่าจะทำแบบนี้กับพ่อแม่จริงเหรอ
ตาม นะ ที่อุ้มพูดเนี่ยมันก็ถูกนะ
ผมขอโทษครับพี่ ที่คิดกับพ่อแบบนั้นอะ
คนที่แกควรขอโทษอ่ะ คือพ่อกับแม่นุ่น
อ่า ก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปหาพ่อแล้วกัน